เล็ก คาราบาวเคลื่อนไหวแล้ว หลังแอ๊ดคาราบาวประกาศยุบวง ต้องบอกว่าล่าสุดเล็ก คาราบาว หนึ่งในสมาชิกวงก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังแอ๊ดคาราบาวประกาศยุบวงคาราบาว ทำเอาแฟนคลับของวงคาราบาวต่างใจหายไม่น้อย เมื่อแอ๊ดคาราบาวนั้นได้ยุบวง หลังจากคอนเสิร์ตสุดท้ายของวง ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ โดยสาเหตุเป็นเพราะปัญหาสุขภาพและอาการเจ็บป่วยของสมาชิกในวง โดยแอ๊ดคาราบาวได้ให้เหตุผลว่าสาเหตุก็เป็นเพราะปัญหาสุขภาพและอาการเจ็บป่วยของสมาชิกในวง ซึ่งสมาชิกในวงนั้นค่อนข้างจะมีอายุเยอะมากแล้ว บางคนก็มีอาการป่วย อย่างไรก็ตาม ตนเองนั้นยังคงทำงานเขียนเพลงและทำดนตรีต่อไป ร่วมกับนักดนตรีรุ่นใหม่ๆ เพื่อให้อีกฝ่ายได้มีงานทำ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆ จะไปทำอะไรก็สุดแท้แล้วแต่ละคนเลย และล่าสุดเล็ก คาราบาว หนึ่งในสมาชิกวงนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังแอ๊ดคาราบาวประกาศยุบวง ซึ่งเล็ก คาราบาวนั้นได้โพสต์ข้อความว่า คงได้ทราบข่าวการยุบวงของพวกเรากันบ้างแล้ว ซึ่งเป็นความจริงครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราเนอะ สัจธรรมของชีวิตนั้นไม่จากเป็นก็จากตาย ดังนั้นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่สุดท้ายของพวกเรา จากนั้นก็คงเป็นงานเล็กๆทั่วไปที่รับค้างคากันไว้ตั้งแต่แรก แต่ก็จะไม่กี่งานครับ จะว่าไปแล้วช่วงหลังมานี้ เราก็ขึ้นเวทีแบบไม่ครบองค์ประชุมมาหลายงานแล้ว ผมเองปีที่แล้วก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ ซึ่งทุกวันนี้ก็ต้องใช้ชีวิตแบบสวเต็มรูปแบบ คือเลิกดื่มพร่ำเพรื่อ หันมาดื่มเท่าที่จำเป็นจริงๆ ชีวิตก็คงดำเนินต่อไปแหละเนอะ ดังที่ผมเคยเรียนท่านแล้วว่า พวกเราไม่ใช่ไม้ใกล้ฝั่ง แต่เป็นไม้ใกล้โรงเลื่อย รอแปรสภาพเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นประโยชน์ต่อไปครับ นั่นหมายความว่าต่อไปนี้ท่านจะได้ฟังงานเดี่ยวของพวกเรามากขึ้น และเรื่องราวชีวิตหลังการเดินทางกับเพื่อนพ้องพี่น้องมาอย่างยาวนานครับ สวัสดีครับ